เข้ามา
ท่านประธานคะ ระหว่างที่ท่านประธานไปคุยงานที่ต่างประเทศ หัวหน้ารปภแจ้งมาว่า มีหัวหน้าแผนกหลายคนเข้าออกบริษัทโดยไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ยอมสวมหน้ากาก ไม่ยอมลงทะเบียน แล้วก็ไม่ยอมให้รปภวัดไข้ แล้วยังลงไม้ลงมือกับรปภด้วยค่ะ
อะไรนะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่บริษัทผมได้ไง
ค่ะ หัวหน้ารปภแจ้งมาหลายรอบแล้วค่ะ
บริษัทผมมีคนประเภทนี้จริงๆเหรอ ผมรู้ละ คุณออกไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ ท่านประธาน
คุณช่วยไปเตรียมชุดรปภให้ผมหน่อยนะ
ค่ะ ชุดรปภค่ะท่านประธาน
เรื่องนี้คุณอย่าบอกใครนะ
ค่ะ
แกตาบอดหรือไงถึงไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ขอความร่วมมือวัดไข้ก่อนนะครับ
วัดไข้อะไร ฉันเป็นใครแกรู้ไหม ฉันนี่แหละผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทนี้ แบบนี้แกยังจะอยากวัดไข้ฉันอีกไหม แกคงมาใหม่ละสิท่า
คุณครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก่อนเข้าบริษัทต้องวัดไข้ก่อนนะครับ แม้กระทั่งเจ้าของบริษัท เข้าบริษัทก็ต้องวัดไข้นะครับ
แกพูดไม่รู้เรื่องหรือไง แกแหกตาดูดีๆ ฉันนี่แหละผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทนี้
ไม่ว่าจะเป็นใครถ้าจะเข้าบริษัท ก็ต้องวัดไข้ก่อนครับ นี่เป็นคำสั่งของบริษัทครับ
ฉันบอกว่าฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทนี้ แกฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นใคร ถ้าไม่วัดไข้ก่อนเข้าไม่ได้ครับ
หลีกไปไอหมาเฝ้าบ้าน ฉันจะเตือนแกไว้นะ เดี๋ยวถ้าน้องชายฉันมาแล้วแกไม่เปิดประตูให้อะแกกับฉันได้เห็นดีกันแน่
ไอ้รปภมีอะไรวะ
สวัสดีครับรบกวนวัดไข้ก่อนนะครับ
อะไรนะ กูมาทำงานที่นี่ตั้งนานกูไม่เคยว่าใครเลย
นี่เป็นกฎของบริษัทครับรถเข้าออกทุกคันต้องวัดไข้ก่อนครับ
ไอ้รปภมึงรู้ไหมว่าผัวกูเป็นใคร
ไม่ว่าจะเป็นใครถ้าไม่วัดไข้เข้าไม่ได้จริงๆครับ
มึงพูดอะไรนะมึงพูดใหม่สิ ตกลงจะให้กูไปหรือไม่ให้กูไป
เข้าไม่ได้จริงๆครับ
ฮะ
ไอ้รปภ แค่ฉันเห็นหน้าแกฉันก็อารมณ์เสียละ ที่รักสั่งสอนมาหน่อยสิให้มันรู้สักบ้างว่าใครเป็นใคร
ได้เลยที่รัก คอยดูนะว่าวันนี้ผมจะจัดการเขายังไง
คุณจะทำอะไรครับ
มึงมีสิทธิ์อะไรไม่ให้กูเข้าไป เฮ้ยกระจอก
พี่โชคนี่เก่งมากเลยหนูนี่เลือกคนไม่ผิดจริงๆเลยอะ
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ทำไมบริษัทต้องมีคนแบบนี้ด้วย ฮัลโหลเหมย คุณช่วยเช็คให้หน่อย บริษัทใครที่เป็นคนรับคนที่ชื่อโชคเข้าทำงาน
สวัสดีครับพี่ไอ้
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีครับ จ้ะ
พี่อ้อยครับ ถ้าไม่มีพี่ ผมคงไม่มีโอกาสได้มาทำงานในบริษัทนี้ และได้ประชุมกับท่านประธาน ผมต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ที่ให้โอกาส
เป็นไร พี่อยู่ทั้งคนน่ะ เรื่องแบบเนี้ยจิ๊บจิ๊บ
พี่นี่มันแน่จริงๆเลยครับ
มันแน่อยู่แล้วล่ะ
พี่อ้อย เมื่อกี้ตอนที่ผมเข้ามาจากหน้าประตูไอ้รปภเนี่ยมันกวนส้นตีนมากเลยนะครับ
ไอ้รปภที่มันยืนอยู่ตรงหน้าประตูใช่ไหม
ใช่ ไล่มันออกไปเลยครับ
ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพี่ไล่มันออกเอง
ท่านประธานคะ ทุกคนมาครบแล้วค่ะ จะเริ่มการประชุมเลยไหมคะ
โอเค ผมรู้ละ
ทุกคนมาครบแล้วค่ะ จะเริ่มการประชุมเลยไหมคะ
โอเค ผมรู้ละ
พี่อ้อยครับ ทำไมท่านประธานหน้าเหมือนรปภคนนั้นจังเลยครับ
พี่ก็ว่า หน้าเหมือนรปภคนนั้นเลยว่ะ
นี่มันเรื่องอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
อย่าถามเยอะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนคะ เรามาเริ่มประชุมกันเลยนะคะ
ผมได้ข่าวมาว่า คนบางคนในบริษัทเราบ้าอำนาจ ใช้อำนาจรังแกข่มเหงคนอื่นไปทั่ว ใช่ไหมครับคุณอ้อย
ท่านประธานคะ มันไม่ใช่อย่างที่ท่านประธานคิดนะคะ ดิฉันอธิบายได้ค่ะ
คุณทำอะไรลงไปคุณน่าจะรู้อยู่แก่ใจ ไม่ต้องให้ผมพูดนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ขอโอกาสฉันสักครั้งนะคะ
คุณไม่ต้องพูดละ แล้วสองคนนี้คุณเป็นคนรับเข้ามาใช่ไหม
คือ
ท่านประธานครับ เรื่องทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ คุณอ้อยเขาเป็นคนสั่งให้ผมทำเองครับ
ใช่ค่ะ หนูเป็นพยานได้
นี่แกสองคน
พอละพอละ คุณสองคนไม่ต้องมากัดกันตรงนี้